เอ็ดดี้ ฮาว นายใหญ่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตัดพ้ออย่างน่าเสียใจ โดยระบุว่า ทัพสาลิกาดง น่าจะแบ่งแต้มมาบ้าง กับการซัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างดูเดือด แต่ก็ไม่ไหวโดน เควิน เดอ บรอยน์ เล่นงาน จนทำให้แพ้ไป 3-2 ในการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และการพลิกผัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้สร้างความฮือฮา ด้วยการพลิกสถานการณ์แซงนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์เก่าของพรีเมียร์ลีก แต่สุดท้ายกลับไม่สามารถรักษาผลการแข่งขันไว้ได้ เนื่องจากการแสดงฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมของเควิน เดอ บรอยน์และออสการ์ บ็อบ สองนักเตะตัวสำรองของทีมเยือน เอ็ดดี้ ฮาว ผู้จัดการทีม นิวคาสเซิลได้กล่าวถึงความลำบากในครึ่งหลังของเกม โดยระบุว่าเราเล่นได้อย่างอันตราย มันเป็นเกมที่มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ แต่ครึ่งหลังเป็นไปอย่างยากเย็น เราน่าจะหมดแรง ฮาวยอมรับว่าทีมของเขามีโอกาสที่ดีในเกมนี้ แต่ก็ไม่สามารถรักษาความได้เปรียบไว้ได้จนจบเกม ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะแพ้ใน 4 เกมรวด แต่ฮาวยังคงมองในแง่บวก โดยระบุว่าเราจะต้องรักษาฟอร์มในวันนี้ต่อไปให้ได้ มันไม่มีอะไรผิดพลาดเลย จากฟอร์มของเรา